กรุงเทพมหานครดำเนินการกำจัดขยะและวัชพืช รวมถึงการตัดหญ้าบริเวณริมคลอง ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล เตรียมพร้อมกับฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง ให้น้ำได้ไหลสะดวก ไม่มีขยะและวัชพืชกีดขวางทางน้ำไหล โดยได้ดำเนินการในหลายคลองทั่วพื้นที่กรุงเทพค่ะ
โครงการรักษาคูคลอง หน่วยงานประเวศบุรีรมย์ห้า พื้นที่สองกลุ่มงานสามกองระบบคลอง จัดเจ้าหน้าที่เก็บวัชพืชคลองประเวศบุรีรมย์ช่วงข้างสุเหร่าค่ะ เขตลาดกระบัง
หน่วยเปิดทางน้ำไหลหนึ่งพื้นที่สองกลุ่มงานสามกองระบบคลองสำนักการระบายน้ำ ได้นำเจ้าหน้าที่ มาเก็บผักตบชวาที่คลองทับช้างล่างนาลุ่ม ช่วง กรุงเทพ ช่วงหมู่บ้านนิกีฬา ซอยสาม เขตสะพานสูง